ครับสวัสดีครับสวัสดีพบกันแล้วนะครับผมกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวกับงานซ่อมนะครับงานซ่อมนะครับกับ helicopter uh1 ทบนะครับผม สวยมากครับลำนี้นะก็ เขาส่งมาซ่อมแล้วก็อัปเกรดนะครับ คือลายแบบนี้ผมไม่มีนะฮะต้องบอกก่อนนะว่า ลายแบบนี้ผมไม่มีนะครับเพราะว่าลายแบบนี้ จะต้องสั่งทำเพิ่มนะครับ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมประมาณ 3-4 พันนะครับ ทำสีแล้วก็หยอดเวท รีเวทหยอดเวทนะ ครับผมสวยงามนะครับ ก็ มาทดสอบบินกันนะครับ ยุงเยอะมาก <laughs> ยุงเยอะฮะ ยุงเยอะ <coughs> ก็วิทยุนะครับผม นี่นะครับ stop run
เขาเรียกรีโมท
ฮะ
เขาเรียกรีโมท
รีโมท
เออ
transmitter แล้วกันอ่ะ บิน auto ครับ นะครับให้อยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ บนสุดนะครับมาทดสอบบินกันนะครับ ยุงเยอะยุงเยอะนะครับผม ดูที่แบตเตอรี่นะครับ เสียบปลั๊กแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นแบต ตัว test นะครับผม พอเสียบแล้วก็ วางให้เฉยเลยนะครับ
โอ้
วางให้เฉยครับห้ามขยุกขยิกพอนะครับ แล้วก็ใส่ alarm check cell นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง
อืม
low volt นะครับ
วันนี้ลิ้นเยอะเนาะ
ผมตั้งไปที่ 3.6 นะครับ 3.6 นะครับ พอลาแบตหมดก็จะร้องปี๊บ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 นะครับ ก็อาจจะบินไม่ถึงแบตหมดหรอกครับนะฮะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ายุงอะไรนะตัวลิ้นตัวอะไรยุงมันเยอะครับ ก็มาที่โหมดคำว่า GPS นะครับ คันมากเลย
เยอะมาก
โหมด GPS แล้วก็จะเป็นไฟส้มกระพริบนะครับช่างภาพมาดูฝั่งนี้ครับ <coughs> ไฟกระพริบก็จะเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม
จะเห็นง่ายเนาะ เห็นแล้วสีเขียว เอามันในกระพริบเขียวแล้ว
เขียวแล้วนะ โอเคนะครับ ดูตรงนี้นะครับเจาะรูไว้ให้นะครับ
สายไฟบางอยู่มีการถามเห็นไหมวะจ๊ะ โอ้ยยุงลิ้นมันกัดแขน ทำไมเราไม่เอาไม้ตียุงมาวะ
ไม่รู้สิ คันเร่งต่ำสุดนะครับ ทางซ้าย4วิ1 2 3 4นะครับคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็กดคำว่า run ตอน arm คันเร่งแล้วก็กด run อ่ะต้องไวนิดนึงนะครับอย่าทิ้งช่วงนานนะครับ หลังจากที่ arm แล้วต้องรีบมา run นะครับ ใบพัดหมุนจนสุดเสียงนะครับแล้วก็เร่งขึ้นไป1ขีดนะครับ รอ นะครับสูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ เห็นหางไหมครับ นิ่งนะหางไม่แกว่งนะครับ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงนะครับผม ตอนนี้นาทีเท่าไหร่ละนาทีที่3.3อะไรนะ337นะครับ ค่อยมาหักลบกันนะครับว่าจะบินได้กี่นาที
มัน ต้อง เอาขึ้นนิดหน่อย
เอาขึ้นอีกหน่อย
ไม่งั้นมัน เออ งั้นมันไปกระทบกับหญ้ามันไม่รู้เรื่องเลยอันไหนฮอไหน
อ๋อ อันไหนฮอไหนเครื่องบินใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม แล้วต้องไปเหลี่ยมนี้ อย่างนี้เห็นไหม นิ่งมากครับ
กัดตา
จับตา
โอ้นี่สถานที่ถ่ายไม่ work เลย
บินเดินทางให้ดูนะครับผมบินเดินทางครับ ก็ไปในโหมด GPS นะครับผมเขาเรียกบินด้วยตัวเราเองนะครับแต่ว่าไปในโหมด GPS นะครับ เป็นไงครับผมสุดยอดเลยไหมครับ วางชุดไฟใหม่นะครับผมนะก็ จะบินสู้ลมกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็บินได้นานด้วย นะครับบินได้นานเลยลำนี้ ได้ไหม
สร้างภาพตาลายแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นหน่อยถ่ายใต้ท้อง
อ้าว
ถ่ายใต้ท้อง
<laughs> ถ่ายใต้ท้องกล้องขึ้นฝั่งเดียวเว้ย
ล็อกตำแหน่งแล้วล็อกความสูงนะครับจะขึ้นก็ดันขึ้นไปนะครับดันขึ้นไป
ค้างไว้ก่อน
เห็นไหมครับ สูงพอใจเขาเรียกว่าตรงกลางแบบนี้นะครับจะลงมาก็เอาลงมา1ขีดประมาณ1ขีดนะไม่เกินนะครับ เห็นไหมครับฮอจะค่อยๆยุบตัวลงยังไม่ยุบใช่ไหมนี่1ขีด เห็นไหมครับสูงพอใจเขาเร่งมาตรงกลางครับแค่นี้เองฮอนิ่งไม่มีสั่นนะครับผมขาสกีไม่สั่นเฟรมไม่สั่นเลยนะนิ่งมาก สุดๆครับผมลำนี้นะครับ เดี๋ยวมาใกล้เรานะเอาออกไปหน่อยนะครับ เทโค้งได้ด้วยนะฮะเห็นไหมครับบินเทโค้งได้ด้วยนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะ แล้ววนขวา วนขวาบ้างนะครับวนขวา นี่เป็นไง วนขวาได้หรือเปล่า นะครับวนขวาให้ดูครับ เอาสิเอาสิ
โอ้ย โอ้ย
เราจะบอกว่าวนขวาไม่ได้นะฮะ ได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลัง ไปได้หมดตามที่เราอยากจะไปนะครับ บินในโหมด GPS เท่านั้นนะครับในโหมด GPS กับลำนี้นะครับ
หันหน้ามา
ก็เป็นฮอที่เก่าเก็บนะครับต้องบอกเลยว่าเก่าเก็บก็ ผมยกชุดไฟใหม่หมดทั้งหมดเลยนะฮะเหลือแค่เฟรมกับ body นะฮะที่ว่าเป็นของเก่านะฮะของเดิมเขานะครับ ก็มอเตอร์ speed servo gyro rotor head นะฮะก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผม swash plate ใช้ของเดิมหางเดิมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับรีโมทตัวใหม่ นะฮะก็ดูนะครับผม บินนานมากนะครับ3 4 5 6 7ตอนนี้ก็ประมาณ4นาที นะครับผม เห็นไหมครับ หันข้าง
อ้าวหอหาย
พอหาย
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้แล้วนะ
โอ้ยคันน่ะ
กัดคันมากเลยเนี่ยบวมเลยดูดิ
อืมเออโอ้แพ้เหรอ
กัดบวมเลย น่าจะแพ้บวมเลย
ไปเถอะ
เอาเหลืออีกลำหนึ่ง
ก็เอาลงนี่
ยังไม่หมดเลย เดี๋ยววนฝาให้ดูครับวนฝา เป็นไงครับเทโค้งได้ด้วย โห
หนูคัน
บอกแล้วให้ไปไล่อ้อย
ก็ไล่อ้อยมีแต่อ้อยไง
ก็ไม่เป็นไร มันไม่มีลิ้นไง อันนี้มันเป็นป่าหญ้าไงมันก็ฝนตกแล้วมันก็ตัวแมงลิ้นมันเยอะ เป็นไงครับสุดยอดไหมครับผมผมบินให้ดูแบบอิ่มๆนะฮะ ถ้ามันจะพังมันก็ต้องพังกับผมนะครับผมฮอนะฮะทุกลำนะฮะ เพราะว่าผมบินไม่ต่ำกว่า10ครั้งนะครับ10รอบนะไม่ต่ำกว่า10รอบนะบิน test บินซ่อมบินเซต บินอาการนะฮะ พอมันสำเร็จแล้วก็จะบินอยู่ประมาณ3ครั้งนะครับผมก็รวมๆแล้วก็ประมาณ10นะฮะ มี10ครั้งนะครับผม10 flight 10 flight นะฮะ ต่อแบต1ก้อนนะครับ บวมไหม
บวม <laughs> หน้าบวม
<laughs> บวมเลยลิ้นกัด
<laughs> ลิ้นไหลมันกัด
ลิ้นไหลลิ้นไหลนะฮะ
คันนะหนู
ผมวนฝาให้ดูครับวนฝาเป็นไงครับนี่เขาเรียกท่าปั่นจิ้งหรีดนะครับ เป็นไงครับ จบไหมฮะอย่างนี้จบไหมครับ อาการบินแบบนี้ถูกใจไหมครับผม นะถูกใจไหม ถามท่านผู้ชมนะถูกใจไหมครับผมกับอาการบินแบบนี้ชอบไหมครับ นะฮะ ก็เป็นธรรมดานะครับ ซ่อมประกอบเซตแล้วก็อัพไปเรื่อยๆปรับแต่ง ดูความเหมาะสมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ ไม่น้อยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แป๊บนึง
เหนื่อยมากครับ
แป๊บนึง
เอาแล้วเว้ยมีพัดโบกแล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนะ โหบินนานมากเลย ถูกใจนะครับต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าปกติแล้วฮอสเกล450จะบินไม่เกิน 4-5 นาที 4 นาทีนาทีที่ 5 ต้องรีบเอาลงแล้วนะครับ ดูนะครับผมดูลำนี้ฮะ
รีวิวฉบับใหม่ไม่ใช่
ครับผม อิ่มไหมล่ะ
ตอนนี้ลิ้นอิ่มแล้ว
ลิ้นอิ่มแล้ว
โอ้ย ใครเป็นคนพามาบอกสิ
ลืมเลยเดี๋ยว ออกไปก่อน auto เลข8ครับบิน auto เลข8นะครับ ลำนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับผม เดี๋ยวผมเร่งขึ้นไปหน่อยนะฮะระดับมันลดลงนะฮะ
แบตหมดแล้ว
แบตหมดแล้วนะครับ
โอ้ โหวันนี้
บิน auto เลข8นะครับตอนนี้แบต alarm ร้องแล้วนะครับไปที่เท่าไหร่ละ12
วันนี้รีวิว
ก็ประมาณ8 นาที
ได้มาราธอนมาก
ยกเลิกครับยกเลิกเดี๋ยวผมเอาเครื่องลงแล้วนะฮะ
รีวิวได้เมามันมาก ลิ้นกัดเมามันมาก
เวลาเอาเครื่องลงก็เอาลงเกือบขีดนะครับจอยสติ๊กคันเร่งเราอะครับ อีกนิดนึงครบขีดนะครับมันจะค่อยๆยุบตัวลงนะครับ ถึงพื้นแล้วก็กดคำว่า stop นะครับผมมาดูกันครับผม ก็ alarm มันร้อง เขาเรียกว่าอะไรนะดัง
ปงลัง
อาจจะปงลัง <laughs> ไม่ใช่เหรอ ดัง alarm ร้องแบบไหนนะ
ปงลัง
ปงลัง <laughs> โอ้สบายมากครับแบตเตอรี่ไม่มีร้อนนะฮะ
ปงลัง
ดังแบบไหนนะ
ปงลัง
ปงลังนะ คิดได้ไงวะปงลังถามจริงๆไอ้ที่ถามว่าคิดได้ไงเอามาแต่งเป็นเพลงได้ยังไง
ไม่รู้ เสียงดังปงลัง
นะครับผม 3.70 นะครับผม368 เห็นไหมครับ ก็ 8 นาทีแล้วกันนะฮะเฉลี่ยแล้วก็คือ8 นาที ก็โอเคนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ดึงปลั๊กที่ helicopter ออกนะครับ ดึงปลั๊กที่ฮอออกเลย นะฮะแล้วก็ปิดสวิตช์รีโมทนะฮะลูกค้าก็คงจะเข้าใจวิธีการเล่นค่อนข้าง เยอะแล้วนะฮะเพราะว่าติดตามคลิปผมตลอดนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับที่ล่าช้า
ดังบวมเลยอ่ะ
ลิ้นกัดขออภัยด้วยนะครับที่ล่าช้านะฮะแต่ก็ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นพัฒนาแล้วนะครับกับลำนี้
พัฒนาแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่พัฒนาเพราะว่ารุ่นก่อนๆจะไม่ค่อยสู้ลม รุ่นนี้จะสู้ลม
ซื้อลูกค้าเซลล์ว่าอะไรนะ servo เลยนะ
ฮะ
servo สู้เมียนะ
servo สู้เมีย
มีไหม <laughs> servo อันนี้อะไรนะ
เปลี่ยน servo แล้วมันสู้ลมดีกว่าเดิม
อ๋อ
พี่ลูกค้าถามว่ามี servo ที่ใส่แล้วสู้เมียได้ไหม
<laughs> มีไหม
<laughs> ไม่มีไหนล่ะ
<laughs> มีเกียร์หมาไง <laughs> วิ่งให้ทัน
<laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของผมนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมติดต่องานประกอบงานซ่อมงานเซ็ตประกอบใหม่ๆ สมบูรณ์ เพ็งศรี Facebook นะครับสมบูรณ์ เพ็งศรี ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานนะครับอาจจะไม่ถึง10นาทีตอนนี้ก็ได้8นาทีนะเพราะว่าผมตั้งรอบค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่าเอาไว้สู้ลมก็ไม่ถือว่าจัดนะรอบก็โอเค
แต่ตอนนี้หน้าบวมแล้วแหละ
กัดคันมากเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
รุ่นใหม่ <laughs> ใช้ผ่าน